ตอนนี้ก็ของพี่พานุวัฒน์มาแล้วนะเหลือของน้องจิรินยังไม่มา น่าจะมาพร้อมกันนะ นี่ครับทุกคนแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นของพี่สมบูรณ์นะครับพี่สมบูรณ์ก็จะมา ดูรถเนี่ยไอตัวเทาแลมโบตัวนู้นนะไอตัว4ประตูอ่ะไปนู้นนู้นอ่ะ เราก็จ่ายเงินไว้นะครับแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวพอรถแต่งเสร็จก็ค่อยไปส่งที่บ้านส่วนเมื่อกี้ก็จะมีของน้องจิรินมาอีกจิรินก็คือเป็น เดี๋ยวห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ห้องน้ำฝั่งนู้นนะครับอันนี้มากี่คนครับมา5คนไหมครับ มากี่คนเอ่ย5คน ฮะ6คนกลับได้เดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จเราไปนั่งรอข้างในเลยนะครับ อีกรอบหนึ่งครับยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งครับเหมือนเดิม
หือ
18ให้
อะไร ถูกแล้วไหม
ไม่รู้
ถ้ามันขึ้นอย่างนั้นแสดงว่านั่นละ เลื่อนไปด้านล่างครับผม อันนี้ฝากให้ลูกค้าเซ็นหน่อยใบเสร็จ ก็อันนี้ไม่ทันนะครับฝากทีมงานช่วยปล่อยให้แล้วก็จะมีของ FC ที่ อยู่ประคำมาจ่ายเงินแล้วก็ รอรถเสร็จไปส่งเนาะแล้วก็ตอนนี้ของน้องจิรินก็เสร็จแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายรูปครับของเราไปไหว้เจ้าที่ก่อนครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะกินเนื้อย่างอะไรก็สำรองจ่ายไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยว มาทางนี้ครับทางนี้เดี๋ยวมา ไหว้เจ้าที่ก่อนมา ครับไม่เป็นไรครับ ได้แน่ๆได้ชัวร์ๆแต่จ่ายเงินไปก่อน แม่จ๋าอันนี้ แบ่งเป็น9กับ5นะครับ
จ้ะ
มาตามไต่มาเลยครับผม เดี๋ยวของน้องพานุวัฒน์เราต้องไปถ่ายด้วย
9 กับ 5
แม่
ใช่ไหมถูกไหม
5กับ 9นะครับแล้วทีนี้5น่ะขวามือ
5ขวามือ
ใช่ครับแล้วก็9ซ้ายมือ
9ซ้ายมือ
จ้ะ มาไหว้เลยแม่จ๋า
ถอดรองเท้าไหมลูก
ไม่ต้องแม่เอาตามสะดวกเลยครับผมอธิษฐานเลยครับรางวัลที่1อะไรก็ว่าไปแล้วก็ ปักเลยปักเงินปักทองปักโชคปักลาภ9ปักฝั่งนี้
ดู
นี่9ปักฝั่งนี้เลยแม่จ๋านี่ฝนเพิ่งตกชุ่มฉ่ำ
<laughs>
จ้าแล้วก็5ปักฝั่งนู้นนะครับ แล้วเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวไปรอที่รถเลยนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปรถกันแล้วก็แนะนำการใช้รถแค่นั้นเองครับผม อันนี้ไหว้เสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ ไหว้เรียบร้อยแล้วเนาะไหว้ที่ตัวรถเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว อะไรขโมยขนมใช่ไหม <laughs> กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
ปีครึ่งแล้วก็ปีหนึ่งเดือนค่ะ
เดี๋ยวไต่รบกวนขอนิดนึงครับ อันนี้เรียบร้อยยัง อ๋อเชื่อมต่อบลูทูธ โอ้ยขอบคุณครับผม กำลังตามหาอยู่พอดีเลย <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปให้ อันนี้ก็เดี๋ยวกำลังแนะนำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับของคุณพี่พานุวัฒน์ แต่ว่าตอนที่ลูกค้าจะออกเดี๋ยวเราต้องมาส่งเขานะ เชิญถ่ายรูปด้วยกันครับผม ใครจะถือกุญแจครับ โอเคหนักนิดนึงนะ ของน้องจิรินถือนี่ก็ได้ครับผม แยกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ไม่ต้องบังรถ เดี๋ยวไปไต่รถเดี๋ยวรถขอโทษนะครับขอโทษนะ นี่ยืนฝั่งซ้ายฝั่งขวายืนยังไงก็ได้อย่าบังรถอ่ะ นี่เข้าได้ด้วยกันเลยครับนี่
ไม่เข้าใจผิด
ครับผมโทษนะครับ
โอ้โอ
น้อง้จิรินขยับมาฝั่งนี้ แม่จ๋าแม่ขยับออกจากรถนิดนึง
แบบนี้
น้องจิรินตรงกลางครับผม นั่นเลยครับนี่แหละ มุมดีที่สุด อ่ะโอเคครับมองกล้องนะมองกล้องถอดแมสได้นะ เพราะไหนๆก็มาด้วยกันละ ใช่ครับเป็นอะไรก็เป็นด้วยกันมา โอเคครับ มาเตรียมมองกล้องนะครับผมครับ1 2ครับ1 2กดไลค์ครับผม โอเคครับอุ้ยไม่ต้องตบหัวกัน <laughs> ให้กดไลค์เฉยๆโอเคครับ1 2 1 2ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวใครจะเป็นคนไหว้ที่ตัวรถครับ
แม่ดีกว่าให้แม่
โอเคครับมารวยๆเฮงๆนะครับยินดีด้วยกับรถคันใหม่ กุญแจตัวนี้ถ้าสมมติว่ากุญแจมันอยู่ห่างจากประตูสัก80 เซนเรากดตัวนี้ได้เลยนะครับ กดได้เลยมันจะเปิดได้เลยบางคนคือแบบกับไออยู่ในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจไปค้นหาอย่างเงี้ย
ถ้าอยู่ในกระเป๋าอยู่แค่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวแม่จ๋าแม่ขึ้นเลย แม่เตรียมขึ้นรถเลย เบาะเลื่อนเบาะมันจะอยู่ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ตัวนี้ เนี่ย โอเค ครับยินดีด้วยนะครับกับรถคันใหม่นะครับรวยๆเฮงๆนะครับโอ้ยเป็นยังไงมันก็พอดีเดี๋ยวมีทีมงานช่วยดูเนาะพอดีติดอีกคันหนึ่งอยู่ ครับได้ครับใบเสร็จได้แล้วสมุดรับประกันก็ได้แล้วแหละเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอันนี้ก็เหลือแค่ออกอย่างเดียวใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวต่ายเอาสมุดรับประกันให้ ดีใจด้วย <laughs> นี่
อืม
แม่จ๋า
จ้ะ
ที่เป็นแม่อธิษฐานยัง
ยัง
แม่อธิษฐานเลยจ้ะแม่จ๋า
ขอมารางวัลที่หนึ่งที่ได้ส่งลูกให้หมดเลย
นี่พอเสร็จแล้วใช่ไหมตรงนี้ครับแม่ที่เป็นพวงอะครับแม่ก็เอามาแขวนตรงนี้ นี่ ครับผมอย่างนี้แหละ ที่เป็นช่อแม่ก็เอาวางไว้ข้างหน้า ตรงนี้บริเวณคอนโซล ครับ
อืม
ลูกกับกุญแจแม่ก็ออกเลยครับเดี๋ยวผ่านเดี๋ยวต่ายคืน
จ้ะ
แล้วทีนี้เดี๋ยวคันนี้ใครเป็นคนขับครับ
แม่กับลูกชาย
ได้ครับเดี๋ยวต่ายแนะนำการใช้รถให้แป๊บหนึ่งครับนั่งที่ตัวเบาะเลยก็ได้ครับ
อะไรก็แต่งให้เรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดถังน้ำมันนะครับเปิดฝาถังน้ำมันก็คือเติมดีเซลเติมได้หมดเลยนะครับตั้งแต่ B0 ถึง B20 เติมได้เลยตัวนี้จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรง ไฟหน้านะครับถ้ามันสูงมากเกินไปถ้าเราเปิดไฟหน้ามันสูงมากเกินไปใช่ไหมมาลองปรับตัวนี้ดู มันจะปรับได้4ระดับคือโดยปกติเนี่ยมันมาตรฐานอยู่แล้วแหละแต่ว่าเผื่อเราไปบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหน้ามันโดด ครับแล้วก็พวกตัวนี้ก็คือเวลาติดไฟแดงนะครับ เนี่ยถ้าเราเหยียบเบรกติดไฟแดงใช่ไหมถ้าเราเหยียบเบรกแล้วมันดับอย่างเงี้ยมันเกิดจากตัวนี้มันทำงานก็คือถ้าเราไม่อยากให้มันทำงานเราก็กดตัวนี้ปิด ครับแต่ว่ามันต้องปิดทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องนะคือมันเป็นตัวลดมลพิษอ่ะก็คือไม่ให้เครื่องมันทำงานตลอดลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับวัตถุประสงค์ของมัน
ตัวไหนนะตัวไหนนะ
ตัวนี้ครับ พอเดี๋ยวเวลาไปเจอไฟแดงติดแล้วจะตกใจ ติดไฟแดงปุ๊บรถดับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อรถมันจะดับ
ใช่แล้วต้องเหยียบเบรกมันถึงจะดับ ปกติคือเวลาเราเข้าตัวดีใช่ไหมครับติดไฟแดงบางคนเขาก็จะเหยียบเบรกไว้ถ้ามันไม่นาน
ครับครับใช่ใช่ใช่
แล้วทีนี้คือพอเงื่อนไขมันครบอะไรแบตเตอรี่ไม่ on เงื่อนไขมันครบอะไรเงี้ยมันก็จะดับเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่ว่าพวกระบบแอร์ยังทำงานอยู่นะครับมันดับสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะติดเองหรือถ้าเราปล่อยเบรกปุ๊บมันก็ติด ครับอันนี้บอกไว้ก่อนจะได้ไม่ต้อง
ถ้ามันไม่ติดก็กดตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย
ไม่ต้องไปทำมัน
ถ้าไม่อยากให้มันดับให้กดตัวนี้ปิด
อ๋อ
ทำไมมันอยาก
ไอ้ตัวนี้ปุ่มปิดปุ่มปิดปุ่มเปิด
เวลาติดไฟแดงไง
ครับ
เพราะนิสัยคนเราติดไฟแดงก็ไปตัวดีอยู่แล้วไง
ครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับผมขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยครับยินดีด้วยกับรถคันใหม่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอ้ ครับดีใจด้วยครับดีใจด้วยครับ อะไรเดี๋ยวยืนรอส่งครับได้ต่ายรอส่งครับ ลูกค้ากำลังจะว่า อันนี้เดี๋ยวรอใบเสร็จแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอใบเสร็จแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้รอของพี่พานุวัฒน์เนี่ยเดี๋ยวเรียบร้อยละคันนี้เรายืนรอส่งลูกค้า ลูกค้าบ่ายๆลูกค้าบ่อยๆ โอ้สวัสดีครับผมทำอะไรวันนี้
ครับ
อุ้ย
ตัวนี้เท่าไหร่
คันนี้อยู่ 987,000
1.9
กลับได้กาแฟวันตินยัง เอาอะไรไหม ครับ
1.9นะ
ตัวนี้เป็น 1.9
ถ้า3,000
ถ้า 3,000 มันจะเป็นตัว M เลย ตัว M ก็อยู่ 1,054,000 โอ้ 174,000 ถ้ารุ่นนี้ X Series มันไม่มีเครื่อง 3,000 เดี๋ยวผมรอส่งลูกค้าแป๊บนึงลงมา ไปแล้ว ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปตามใบเสร็จให้น้องชิลินก่อน
ไป
นี่ไงแมคโครเราก็ไปกลับรถไง ออกจากโชว์รูมแล้วก็จะยูเทิร์นนะครับ ขับรถดีๆนะครับผม
ไม่พี่กลับรถก็ได้เหมือนกันน่ะ แม่ต้องนั่งข้างหน้าก่อน
แม่จ๋านั่งเลยเจ้าของรถ ครับขอบคุณครับโอ้ดีใจด้วยครับกับรถคันใหม่นั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวไปเตือนจะเตือนแถวใต้ปิดให้แม่จ๋า ตามเลิกตามยามเป๊ะเลย <laughs> โอเคครับปิดประตูนะครับ แม่จ๋าปิดประตูเด้อ
จ้าไปแล้วนะจ้า
ครับขอบคุณครับแม่จ๋า อันนี้ก็จะเป็นขั้นที่2ของวันนี้ที่จะออกไป หมายถึงของพี่ต่ายนะแต่ว่าของวันนี้ก็มีปล่อยพี่เน็ก เอ้าคันอะไร คันหลังคนพามาซื้อ ไปแล้วสวยมากสวยมาก สวยจริง X Series เบรกมือเบรกมือ ขอบคุณนะครับผม